สวัสดีค่ะคุณแม่คามคุณแม่คามทำอะไรอยู่คะ
จ้า หวัดดีจ้า หว่านดินจ้า ดินเกษตร ตาดูดอกกระโดนจ้า
อ๋อใช้แล้วมันดียังไงคะ
ทำให้สวยงามจ้า
อืมใช้หมดนี่เลยใช่ไหมคะ
จ้า ใส่ไปเบิดนี่ผักสวนครัวนี่ล่ะจ้า
อ๋อแล้วปลูกต้นกล้านี้ต้องใช้ดินอะไรคะ
กะดินนี่ล่ะจ้า ตาดูดอกกระโดนนี่ล่ะจ้า
อ๋อมันดียังไงคะอยากให้คุณป้าเล่าสรรพคุณของดินดูตาดอกกระโดนขึ้นมา
โอ้ ทำให้พืชแข็งแรงสวยงามดีจ้า แข็งแรงบ่มีโรคมีภัยจ้า
อ๋อแมลงก็ไม่เข้ามา
จ้า
อืมแล้วประเภทพวกหนอนนี่ก็ไม่เข้ามาใกล้ใช่ไหมคะถ้าใช้ดินนี้
จ้า ก็สิทำให้เขียวอ่อนบ่เขียวแบบนี้จ้า
อ๋อ
ต้นแข็งแรงดีจ้า
อ๋อแล้วคุณป้าปลูกมานานยังคะ
กะนานละจ้า
อืม แล้วปลูกโตแล้วไปขายที่ไหนคะหรือว่ายังไง
ขายตามพื้นบ้านนี่ละจ้า
อ๋อ
ไร่สาร
ค่ะ
จ้า
ก็ขอบคุณคุณป้านะคะที่แนะนำเรื่องดินดูตาดอกกระโดนนะคะ
จ้า จ้า จ้า
ขอบคุณค่ะ ดินดูสุดยอดจริงๆค่ะ
ดินดูสุดยอดจริงๆจ้ะ